สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านมานีมีหม้อสาขาซีคอนบางแคแห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสาขาของร้านชาบูมันกุ้งสัญชาติไทย ที่กระแสตอบรับดีเยี่ยมอย่างต่อเนื่องทั้ง สิบห้า สาขา เพราะด้วยสูตรน้ำซุปสมุนไพรไทยจีน และวัตถุดิบสดใหม่ ลูกชิ้นนานาชนิด สัญลักษณ์ของมานีมีหม้ออย่างลูกชิ้นมันกุ้ง โมจิสอดไส้ฮอกไกโดชีส ที่ชีสสามารถยืดจนถึงปลายวงแขน และปลาสวรรค์ไส้บรอกโคลีครับ รวมทั้งธีมการตกแต่งร้านที่สร้างความแปลกตา ตื่นใจกับลูกค้าเสมอ ล่าสุดสาขาซีคอนบางแคกับธีม มีมอแลนด์แดนอัศจรรย์ และวันนี้ยกทัพเมนูใหม่ พร้อมน้ำซุปหนึ่งเดียวในประเทศไทย รอเสิร์ฟแฟนๆรายการทุกท่านครับ จะเป็นอย่างไรตามกูรูอาหารคุณหรีดและพิพันธ์ไปมานีมีหม้อซีคอนบางแคกันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่กับเจ้าของร้าน คุณศักดิ์ระพี เหลี่ยมมุกดา คุณก๊อฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ธีมมานีมีหม้อสาขาซีคอนบางแคเป็นยังไงคะ
ยินดีต้อนรับครับสู่มีมอแลนด์แดนอาร์ตสจันครับ ตำนานก็คือว่าสาวน้อยขายขนมอยู่ในตลาดมุดลงหม้อตามกระต่ายที่นางเลี้ยงไว้ครับ
ค่ะ
มาโผล่ทะลุเอาในดินแดนคลองมันกุ้ง แล้วก็มีต้นมักกะมานีผล ซึ่งเด็ดออกมาเป็นลูกชิ้นต่างๆ
เริ่มกันอย่างมุดไปที่น้ำซุปก่อนเลย
ซุปอาร์ตสุดๆ เป็นชาบูเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่มีซุปน้ำแดงบรั่นดี
ค่ะ อืม
ซึ่งใช้ยาจีนใช้เยอะมากเคี่ยวออกมาใช้เวลาหลายชั่วโมง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเอาอะไรใส่ลงไปในหม้ออร่อยหมดโดยไม่ต้องจิ้มใดๆทั้งสิ้นเลย
อืม มีอะไรลงไปในน้ำซุป
ครับปลาสวรรค์ไส้บรอกโคลีแน่นอน เฉพาะแต่ดอกสวยๆ
อันที่สองอะไรจ๊ะ
โมจิปลาสอดไส้ฮอกไกโดชีส ชีสของเราไม่แค่หยดแต่ว่ายืดออกไปสุดปลายวงแขน
อ่ะเมนูต่อไปอะไรจ๊ะ
ก็คือลูกชิ้นมันกุ้งหนึ่งเดียวในใจมานีข้างในเป็นไส้มันกุ้งครับ
หรีดการันตีที่มานีมีหม้อสาขาซีคอนบางแคให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านมานีมีหม้อสาขาซีคอนบางแค ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษม มุ่งหน้าบางแค ร้านอยู่ภายในศูนย์การค้าซีคอนบางแคชั้น สี่ ติดกับสุกิย่า ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูเกี๊ยวหมูกรอบขอบตกแตก กับร้านมานีมีหม้อสาขาซีคอนบางแคค่ะ เริ่มจากแผ่นแป้งเกี๊ยวซะก่อน ใช้แป้งสาลีไข่ไก่ น้ำมันงาและน้ำซุปค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันมาถึงตัวไส้เกี๊ยวนำหมูสับแล้วมาปรุงรสด้วยซอสปรุงรสและน้ำมันหอยอย่างดี น้ำตาลเกลือรากผักชีกระเทียมพริกไทยดำโขลกหยาบ แล้วลงไปผสมให้เข้ากัน ใส่สาหร่ายทะเล ปลาหมึกสดหั่นเต๋าคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วตักมาใส่ลงไปในแผ่นแป้งเกี๊ยว ตามด้วยแห้วหั่นเต๋าเล็กๆ จากนั้นห่อนำไปทอดในน้ำมันใหม่ๆ จนกระทั่งทอดออกมากรอบสีเหลืองทอง เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มดำ อร่อยเลิศแน่นอน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ